หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน นักฆ่ากระสุนแก๊สพิษ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบ ทหารม้งสังกัดนายพลวังเปาที่กองทัพสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนเป็นมือเป็นแขนคอยตายแทนนั้นนับเป็นคู่อาฆาตที่เวียดกงไม่เคยละเว้นที่ไหนมีม้งเวียดกงต้องไปที่นั่นแม้ว่าทหารม้งนั้นอาจจะเคี้ยวยากกว่าทหารลาวทั่วไปก็ตามการที่ม้งรบเก่งกว่าลาวเวียดกงจึงต้องหาทางปราบปรามให้ได้เสียก่อนแม้จะยากลำบากสักปานใดก็ตามหากสยบม้งได้เสียแล้วลาวเผ่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนในจำนวนทั้งหมดหกสิบแปดชนเผ่าก็ไม่ยากที่เวียดกงหรือเวียดนามจะปราบและแผนต่อไปเมื่อทุกชนเผ่าในลาวสูญสิ้นไปจากแผ่นดินแล้วเวียดกงก็จะเกณฑ์คนของตนเข้ามาอยู่แทนนี่คือแผนกลืนชาตินั่นเอง จ่าดาวเหนือตัดสินใจทันทีว่าไม่เอาไม่ว่าจะเป็นม้งเป็นลาวหรือเผ่าไหนก็แล้วแต่ลองสังกัดชนชาติประเทศลาวแล้วแล้วก็ยุ่งยากวุ่นวายเป็นที่สุดจนไม่รู้ว่าคนในประเทศนี้เขารบกันยังไงแล้วรบไปทำไมด้วยพันตรีอเมริกันที่ดูเหมือนจะรู้ซึ้งแก่ใจดีหัวเราะเสียงดังเข้ามาในเครื่องวิทยุนั้นด้วย งั้นเราก็ต้องเล่นเกมนี้เองสินอสตาเรื่องเล่นเองหรือไม่เล่นเองไม่มีปัญหาหรอกครับเมเจอร์ปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่มีเกมจะเล่นกับมันต่างหากก็ไม่ยากนี่นอสตาเราก็จัดการเก็บมันซะเลยก็ได้นี่เกมนี้ไม่ใช้กระสุนแก๊สอ่ะไม่ใช้กระสุนแบบเดิมก็ได้อัตราแลกเปลี่ยนสองต่อหนึ่งเราไม่เคยพลาดไม่ใช่เหรอก็ดีอย่างที่เมเจอร์ว่าผมไม่เถียงเมเจอร์ยังมีเกมอื่นๆอีกไหมล่ะครับเออถ้างั้นผมว่าลองถามยุทธพงศ์ดีไหมก็คงเกมเดียวกับเมเจอร์นี่แหละครับผมอยากได้เกมอื่นน่ะแต่ผมไม่เชื่อคุณจนปัญญาง่ายๆแบบนี้นะนอสตาผมยังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่ว่าสามารถคิดเกมสังหารอื่นได้นะ ไม่แน่หรอกเมเจอร์ตอนนี้ผมกำลังสับสนเป็นที่สุดเลยระหว่างเวียดกงชุดที่กำลังนอนอยู่กับเรานี่นะกับชุดที่จะมาเสริมทีหลังถ้าเราปล่อยชุดนี้กลับไปโดยแบบว่ามันยังไม่เห็นเราตอนเนี้ยมันต้องกลับไปรายงานคนของมันว่าไม่มีพวกเราอยู่ที่นี่และที่เนี่ยก็มีแต่กับระเบิดเท่านั้นเหตุผลที่มันจะเชื่ออย่างนั้นก็คือการถอนตัวของมันอ่ะไม่มีใครขัดขวางเลยไง อ้าวแล้วถ้ามันไปรายงานบกว่าไม่มีพวกเราอยู่ที่นี่คุณคิดว่าเวียดกงมันจะทำไงต่อถ้ามันเชื่อมันก็คงต้องลุยต่อไปข้างในแล้วก็กลับออกมาสร้างพื้นที่สังหารหรือดมกับระเบิดแบบที่ชาติกำลังดูอยู่นั่นแหละครับความมุ่งหมายของผมก็คือต้องการอยู่ห่างจากเวียดกงแต่ต้องอยู่ใกล้ภารกิจผมต้องการให้เวียดกงมันหนีห่างไปจากพวกเราคุณพอเข้าใจความคิดของผมไหมเมเจอร์โอเค I see ผมเข้าใจถ้างั้นเราเอาแบบที่พวกเราบอกมานี่สิเราจัดคนประกบภารกิจไว้แล้วที่เหลือก็ล่อมันออกไปที่อื่นรอกระทั่งชุดประกบภารกิจสามารถปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยจัดการให้เขาเคลื่อนที่ออกจากที่นี่แล้วกลับไปก่อนเลยส่วนเราค่อยหาทางเล็ดลอดหลบหลีกหลีกหนีที่หลังก็ได้ โอเคขั้นแรกของแผนที่ว่าเนี่ยมันก็พอมีทางนะครับเมเจอร์แต่ขั้นหลังอันนี้แหละที่ผมไม่ต้องการผมไม่ต้องการให้เวียดกงเข้ามาใกล้เราเกินไปเราน่าจะมีแผนอื่นอีกนะครับเอนอสตาคุณยังปักใจเชื่ออยู่อีกเหรอว่าตอนนี้เวียดกงมันออกตามล่าเราแล้วมันก็ต้องตามล่าให้ได้ด้วยแน่นอนอันเนี้ยผมเอาหัวเป็นประกันเลย พันตรีอเมริกันถึงกับต้องอึ้งเมื่อได้ยินคำยืนยันว่าเอาหัวเป็นประกันอดีตที่ผ่านมาคาดการณ์ของจ่าดาวเหนือมีส่วนถูกเก้าในสิบทุกคนยอมรับว่าสมองเขานั้นอัจฉริยะจริงๆที่สามารถทายใจทายแผนของศัตรูได้อย่างถูกต้องราวกับว่าเขานั้นเป็นส่วนหนึ่งในกำลังรบของศัตรูอย่างนั้นแหละแม้บางครั้งจะไม่เข้าใจในเหตุผลที่จ่าดาวเหนือนำมาประกอบพิจารณาคาดการณ์ก็ตามแต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปเรื่อยๆก็มีทั้งตรงตามแผนมีทั้งผันแปรแต่สุดท้ายก็เข้าล็อกที่คาดการณ์ไว้จนได้ชุดปฏิบัติการได้รับชัยชนะในขณะที่ศัตรูต้องพบกับคำว่าละลาย จ่ายุทธพงศ์ standby เครื่องรับวิทยุไว้ก็ได้ยินเรื่องที่สองคนปรึกษากันโดยตลอดเมื่อเกิดความคิดขึ้นมาจึงถือโอกาสแทรกข่ายทันที พี่ ที่พี่ว่าเวียดกงอ่ะมันยังไม่รู้ว่ามีพวกเรามาอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยพี่แน่ใจเหรอเออก็ดูจากที่มนมันกำลังประกบอยู่สิบกว่าคนนั่นไงวะแค่นี้ไม่พอหรอกพี่ผมว่านะไอ้สิบกว่าคนที่กบดานนิ่งอยู่เดี๋ยวนี้น่ะที่มันทำอย่างเนี้ยก็เพราะมันไม่แน่ใจว่าเราฝังตัวอยู่ตรงไหนบ้างต่างหากล่ะไม่เชื่อพี่ลองจัดการดูสักคนก็ได้อีกเหตุผลก็คือการที่พี่สังหารหัวหน้ามันน่ะไอ้นั่นน่ะมันโดนก่อนระเบิดจะทำงานเพราะฉะนั้นต้องเป็นการกระทำของคนแน่ไม่ใช่กับระเบิดกรณีนี้ลูกน้องคนที่รอดกลับไปมันต้องรายงานให้บอกอของมันรู้เองแหละสรุปแล้วก็คือบอกอของมันรู้แล้วว่าต้องมีพวกเราอยู่ที่นี่โอเคไหมพี่ เออมีทางว่ะยุทธที่จริงไม่น่าไปทำอะไรมันเลยก็ไม่ได้นั่นแหละพี่ถ้าพี่ไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวตอนหลังพี่ก็ต้องทำในเมื่อคนมันถึงฆาตแล้วยังไงยังไงมันก็ไม่รอด จ่าดาวเหนือแม้จะเป็นนักเหตุผลแต่ก็ไม่เคยยึดถือแต่เหตุผลของตนบ่อยครั้งที่ต้องคล้อยตามเหตุผลของคนอื่นโดยดุษฎี ถ้าเหตุผลของคนอื่นนั้นสามารถหักล้างเหตุผลของตนได้แล้วก็ยึดถือเหตุผลของคนอื่นแทนคนที่มีเหตุผลมักเกลียดเสมอกับคำที่ว่ายังไงก็ได้แต่คราวนี้ไม่ใช่อย่างที่เกลียดเสียแล้วเมื่อเหตุผลของจ่ายุทธพงศ์มีน้ำหนักพอจ่าดาวเหนือต้องตัดสินใจทันที โอเคยุทธเอาก็เอาวะมนตอนนี้เห็นกี่คนสี่คนครับพี่ที่เห็นเต็มตัวตรงหน้าพอดีอีกสองทางขวาไปหน่อยเห็นแค่ครึ่งตัวรวมเป็นหกมึงว่ามีสิบแล้วที่เหลืออีกสี่ไปไหนทีแรกมันก็อยู่ผมนี่แหละแต่ตอนเนี้ยมันเลื่อนออกไปหน่อยคงได้ที่กำบังดีกว่าเดิมนะพี่เลยแยกออกไปไอ้สี่คนนั้นออกไปทางขวาของพวกมันนั่นแหละผมว่าเมเจอร์รับได้สบายพี่โอเคเมเจอร์รับได้อยู่แล้วไอ้พรมึงล่ะไม่เห็นเลยพี่เดี๋ยวมนคงผลักไสไล่ส่งมาทางผมเองแหละงั้นเริ่มเลยวะได้กี่คนเอาเท่านั้นถ้ามันรอดก็ปล่อยมันไปกะเอาแค่ไล่มันออกไปจากที่นี่ก็พอเอายังไงเข้าใจนะพวกเราจะได้ไปหาที่อยู่กันใหม่สักทีโอเคมนยิง จ่าดาวเหนือสั่งการทางวิทยุที่จำเป็นต้องสั่งทั้งที่มีคนปฏิบัติเพียงคนเดียวก็เพราะว่าต้องการจะให้อีกสองคนนั้นเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมปืนด้วยมือสังหารสองคนรู้เรื่องแล้วไอ้หมนเริ่มทันที อ้ออ้อ นัดแรกเข้าที่เวียดกงคนไกลสุดกระสุนนัดนั้นเจาะเข้าที่ชายโครงพอดีเหยื่อสังหารร้องลั่นดิ้นอยู่ตรงนั้นนั่นเองไอ้มนต่อทันทีไอ้คนที่สองเพียงขยับตัวนิดเดียวยังไม่ทันจะลุกขึ้นเปลี่ยนที่กำบังใหม่ทั้งๆที่ตั้งใจไว้รู้ว่าเพื่อนโดนเดี๋ยวมันต้องโดนบ้างแล้วมันก็โดนซะจริงๆมือสังหารอย่างไอ้มนฉลาดพอที่จะเลือกเอาเป้าหมายไกลก่อนซึ่งก็ได้ผลเมื่อคนอยู่ไกลเริ่มขยับขยายหาที่กำบังใหม่อีกสองคนที่อยู่ในรัศมีการมองเห็นเมื่อไอ้มนวาดกากบาทกล้องเล็งเข้าใส่ก็ไม่พลาดอีกเช่นกันเมื่อเวียดกงคนที่สามถูกจับเข้าตรงแผ่นหลังอย่างจังปืนติดกระบอกเก็บเสียงยิงได้เพียงแค่ลมปากเป่าทำให้เวียดกงกลุ่มนั้นจับทิศทางยิงเอาไม่ได้เลยจากทิศทางที่เพื่อนมันโดนนั้นก็พอจะประมาณเอาได้ว่ามาจากทางไหนแต่ดูเหมือนพวกมันก็จะช้าไปเสียแล้ว อ้ออ้อ เสียงนี้ดังมาจากทางด้านพันตรีอเมริกันบ้างอ้ออ้อนี่เป็นทางด้านไอพรเสียงร้องคนที่โดนอาการเดียวกันจึงเกิดเป็นเสียงเดียวกันหมดเวียดกงถึงคราวชะตาต้องเจ็บสองครั้งจึงมีสิทธิ์ตายนั้นครั้งนี้โดนเพียงแค่บาดเจ็บเพราะกระสุนจับจุดตายไม่ได้ต่างคนต่างนอนดิ้นรอการซ้ำอยู่แถวๆที่โดนนั่นแหละนักล่ารับจ้างยังไม่สนใจเมื่อเป้าหมายยังเหลืออีกมากกากบาทกล้องเล็งสายไปยังจุดที่หมายตาไว้อย่างเร่งรีบเสียงร้องทางด้านพันตรีอเมริกันดังมาอีกเสียงด้านไอพรก็ดังมาอีกเชื่อเถิดว่าหากมีเสียงร้องเช่นนี้ผลการยิงไม่มีคำว่าพลาดแน่ไม่ตายก็ต้องได้รับบาดเจ็บ สามมือสังหารเอาจริงเอาจังกับเกมนี้มากด้วยความตั้งใจที่ว่าจะไม่ยอมให้เวียดกงรอดไปได้แม้แต่คนเดียวจึงต้องใช้ความเพียรพยายามกันหน่อยไอ้มนถึงกับลงทุนเคลื่อนตัวออกมาจากที่กำบังเพื่อจะหามุมยิงแห่งใหม่ความตั้งใจได้ผลเกินคาดเมื่อพบว่าส่วนขาของเวียดกงคนหนึ่งโผล่พ้นโคนต้นไม้ออกมาขณะที่อาก้าในมือกำลังจ้องเล็งไปทางทิศศัตรูแบบไม่รู้จุดที่แน่นอนคิดอยู่ว่าหากมันจะเบนมาขวาสักสิบองศามีหวังได้ลิ้มรสไอ้มนบ้างแน่ แต่เมื่อพระเจ้ากำหนดมาให้เวียดกงเป็นคนพลาดผลก็คือกระสุนหัวระเบิดเข้าไปตุงวิ่งขวานตัดกระดูกขาจนป่นปี้ยี่ยับนอนร้องแหกปากลั่นอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เสียงร้องด้านไอ้พรดังมาอีกคราวนี้นับแล้วน่าจะเหลืออีกหนึ่งไม่เกินสองทางพันตรีอเมริกันก็ดังมาอีกเป็นอันว่าปิดฉากจบเกมพอดี ไม่ปรากฏเสียงอาก้าแม้แต่นัดเดียวเพราะไม่สามารถกำหนดทิศทางยิงของศัตรูได้เสียงร้องครวญครางของคนเจ็บเริ่มลดปริมาณลงเรื่อยเมื่อเหล่านั้นถูกซ้ำกระสุนนัดหลังเข้าสู่จุดตายนับเป็นการลดความทรมานให้แก่มันได้เป็นอย่างดีกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างตกเข้าอยู่ในความเงียบ